เมืองทิพย์การละครภูมิใจเสนอละครสองทุ่มตอน อันหยูชิง วีรสตรีชาวไต้หวัน ผู้กอบกู้เอกราชให้ประเทศไทย ขอบคุณบุหรี่ไฟฟ้าและเงินแค่ สองหมื่นเจ็ดพัน บาท ที่ช่วยทลายด่านผีเปรตหัวปิงปอง ขอบคุณพระเจ้าที่ส่งเธอมาเกิด ประเสริฐกว่าผู้นำบางตัวที่มุดหัวไม่ขอโทษใดๆ เคยบ้างไหมเวลาไป ต่างประเทศ โดนคนถามจับสังเกตมาจากไหน พอกูบอกว่าไทยแลนด์เหมือนเข้าใจ เสือกหนีห่าวพูดจีนใส่เจรจา No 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 I am from เมืองขอนแก่น เมืองกรุงเทพ from Thailand ใช่เมียนมา กินส้มตำแดกข้าวสวยคลุกน้ำปลา ต้มยำกุ้งหอมหนักหนาซดน้ำแกง คำไทยแลนด์และไต้หวันมันคล้ายๆ มกราเกิดข่าวร้ายคนหน่ายแหนง โจรกากีอยากกินหรูและอยู่แพง ขูดรีดเงินไม่ระแวงไม่ระวัง ตอนดึกดึกโจรคึกคักไม่พักผ่อน ตามถนนออกมาฟ้อนแสนโอหัง ปี๊ดปี๊ดปี๊ดเสียงนกหวีดเป่าเสียงดัง เหล่าแท็กซี่จอดเข้าฝั่งใครนั่งมา ลงมาเลยคนคนคนปล้นปล้นปล้น สาวไต้หวันก็เริ่มลนอะไรหวา กูมาเที่ยวเปิดประเทศกูอยากมา กลัวจะโดนยัดยาบ้ารถนัวนัว โจรกากียืนหลีตาหาจุดอ่อน คนต่างชาติหลังโดนต้อนเริ่มปวดหัว ยังโชคดีเป็นดารานางไม่กลัว รอแก้แค้นจนใจชั่วจอมมารยา ฟ้องสิคะจะรอตี้อะไรคะ บี บี ซี วิ่งปะทะพร้อมออกล่า อันยูชิง is my name เปิดหน้าตา โพสต์ไอจีฉันโดนด่าจากคนไทย บอกว่าฉันนั้นโกหกตกกระป๋อง ไร้หลักฐานไร้มุมกล้องแอบสงสัย บอกว่าฉันแสนตอแหลเพื่ออะไร นี่แหละหนาประเทศไทยเมืองคนดี สำนักข่าวจากทั่วโลกร้องโตกตาก ตะกวดไทยนั่งเกาดากแดกภาษี เก็บสวยบ่อยจนเคยชินได้เงินฟรี กฎแห่งกรรมไม่เห็นมีหาไม่เจอ กูก็เคยแม่งดักซุ่มหลังพุ่มไม้ โดดเกาะรถโชว์แผ่นป้ายตอนกูเผลอ ในเขตนี้ขับหกสิบหยุดละเมอ จ่ายค่าปรับหยุดเสร่อเหม่อทำไม คือตรงนั้นเป็นทางตรงอยู่กลางป่า ทางลงเนินไร้รถราเงียบใจหาย วิ่งมาอยู่แค่คันเดียวสบายสบาย ผีตะกวดโผล่อย่างไวจ่ายหนึ่งพัน เรื่องบางเรื่องให้เมืองนอกเขาบอกเล่า ตัวอย่างเช่นสายไฟเก่าแสนสร้างสรรค์ พันกันมั่วทั่วกรุงเทพอัศจรรย์ ฝรั่งด่าไม่กี่วันแก้ทันที นี่เหมือนกันสาวไต้หวันโดนฟันหัว โจรกากีรีบแก้ตัวอย่างด่วนจี โบยความผิดให้ดาราตามราวี ผลสุดท้ายกลายเป็นผีพระนคร สิบสี่ โจรโดนข้อหาโดนด่ายับ สารภาพตั้งด่านจับโดนสั่งสอน ส่วนไอ้พวกโลกชมพูเคยอวยพร ด่าดาราเล่นละครข้างๆคูคู อ้าวไอ้ห่านกลับมาด่าตำรวจชั่ว แม่มึงเอ้ยมือท่วมหัวนะพวกสู บอกดารามาด้อยค่าสิทธิ์ล้างครู ชูวิทย์ยิ้มเหมือนนกรู้พร้อมเปิดโปง ดีดตัวเด้งเหมือนแวมไพร์ลุกจากหลุม ชูวิทย์ขู่ตะกวดกลุ้มกลัวตายโหง ชูประสานพยานลับจับคนโกง สิบสี่ โจรคือไอ้โม่งรีดดารา กูไม่ด่าไม่โพสต์เขียนไม่โมโห รอเวลาให้หางโผล่เห็นสี่ขา วันนี้ไงวันสิ้นเดือนมกรา ถึงแต่งกลอนพรรณนาสาธยาย ไอ้โจรร้ายเสือกยอมรับสารภาพ ดังทั่วโลกเป็นตราบาปชาติเสียหาย ไหนจะข่าวสาวอุดรหลอกป้อจาย เข้าฮอลแลนด์เงินหล่นหายขายบ้านกิน ไหนจะข่าวฆ่าข่มขืนทั่วประเทศ เป็นเมืองพุทธสุดวิเศษคนถือศีล ส่วนตู้เจ้าเที่ยวทะเลเหมือนหนังจีน ลอยเหนือน้ำขึ้นไปปีนกล้วยสีทอง แล้วแม่งก็ขอขมาคนสาธุ แม้เน่าเหม็นกลิ่นตุตุดูมัวหมอง บีบน้ำตาขอขมาให้คนมอง บวชต่อไปรอฉลองพัดยศตรา ธุรกิจเครื่องรางไงใครไม่เห็น ก็แหกตาดูให้เป็นเล่นคาถา หลุกเสกต่อไม่รอแล้วเสียเวลา ปิดโบสถ์สวดเงินไหลมาค่าสวดมนต์ ทุเรศทุรังสังขยาปัญญาอ่อน อันหยูชิงมาพักผ่อนเสือกโดนปล้น สิบสี่ ตัวชื่ออะไรใหญ่ซ่อนตน ปิดบังชื่อเป็นนายพลหรือนายพัน หากเปิดชื่อ นั่นก็คือคำสั่งฆ่า แม้โยกย้ายคนตามด่าตบหน้าหัน แม้เปลี่ยนชื่อศัลยกรรมไปดัดฟัน สิบสี่ โจรยังตัวสั่นประหวั่นใจ ธำรงวินัยไล่ออกเลยนาทีนี้ อีห่านตูบวิ่งหางชี้หายไปไหน ยายชูวิทย์มาขอโทษแทนคนไทย ไอ้เหี้ยมตูบมึงนอนตายหรือหายตัว แทนที่มึงจะปกป้องออกมาแก้ อีห่านตูบเสือกป้อแป้นะอีชั่ว เป็นผู้นำบ้านผีปอบไอ้ขี้กลัว ขอด่าทีเสือกมุดหัวนายกควาย กูอยากเรียกลุงชูวิทย์ว่านายก เรื่องตู้เห่าสัตว์นรกไปตามไล่ หลานมึงอีกไปเกี่ยวดองไอ้จังไร อีหนูนามึงก็ให้ประกันตัว ศรีสุวรรณมึงไปตายอยู่ซอยไหน ที่อย่างนี้เรื่องโคตรใหญ่เสือกมุดหัว สนธิยานปัญญาอ่อนนั่นอีกตัว ขออนุญาตแบบควายวัวขอเข้าไป ขอบพระคุณอันหยูชิงที่มาเที่ยว หากขาดเธอมาเกาะเกี่ยวมาลุกไล่ โลกไม่เห็นคงตาบอดและไว้ใจ ชุดมาเฟียในเมืองไทย สีกากี จบตอน อันหยูชิง วีรสตรีชาวไต้หวัน ผู้กอบกู้เอกราชให้ประเทศไทย ขอบคุณบุหรี่ไฟฟ้าและเงินแค่ สองหมื่นเจ็ดพัน บาท ที่ช่วยทลายด่านผีเปรตหัวปิงปอง ขอบคุณพระเจ้าที่ส่งเธอมาเกิด ประเสริฐกว่าผู้นำบางตัวที่มุดหัวไม่ขอโทษใดๆ พิษเขียนฟาดพิฆาตโดยกวีประชาชนกระวนประชาซี